Good morning กันยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็ สภาพเร็วๆเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่สภาพเรียวๆนะคะ ก็มาเตรียมล้างหน้าแปรงฟันกันนะคะ เวลานี้ก็เป็นเวลา6โมงเช้านะคะ ก็เหมาะกับการตื่นนอน
เวลานี้นะคะมันเหมาะกับเวลาตื่นนอนใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นเวลาที่ยังไม่แจ้งมากก็คือยังไม่สว่างมากนะคะ
ถ้าคุณตื่นในช่วง6โมงเช้าไม่เกิน7โมงเนี่ย คุณได้เห็นหมอกแบบที่ลงปกคลุมหุบเขาตรงเนี้ยได้ถ่ายรูปสวยๆทันนะ และแล้วเราก็ แต่งหน้ากันเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปเจอทีมงานกัน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไหนคนไหนเป็นแขกคะ
ครับครับนี่นะฮะ
อันนี้ไม่ใช่แขกเหรอคะ
ก็แขกเหมือนกันแต่ว่าเป็น
คนไหนเป็นเจ้าของอะคะ
ครับผมผู้นำ
อ้าว แอปเนียนเป็นแขกเขาถามว่าใครเป็นแขกครับครับ
ในเมื่อเรามาเที่ยวแล้วเนี่ย คำแนะนำอย่างหนึ่งของสำหรับพวกเราก็คือว่าถ้าคุณอยากมาเที่ยวที่นี่คุณต้องมานอนค้างคืนก่อนแล้วเช้าเจอบรรยากาศได้ชมบรรยากาศตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5นั่นคือน่าจะดีกว่า
นั่นจะดีกว่านะฮะหุบป่าตาดเขาปลาร้าแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่ดึงดูดพวกเรามาที่
ทีนี้เห็น ฮัลโหล เป็นไงทุกคน ยุโรปนะ ดูชุดสักวันนี้ก่อน
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง
เหมือนอารมณ์ความจริงคือเหมือนว่ามาถ่ายแฟชั่นอะเดี๋ยวเรามากันที่บ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ใครๆก็มากันนะคะ สวยจริงๆอ่ะ มันคือแบบคุณผู้ชมขา มันคือจุดถ่ายรูปที่แบบว่าคุณต้องขึ้นมานะฮะตรงนี้คือคุณจะเห็นแบบ 360 องศาคือแบบ เฮ้ยดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอ่ะ นี่ก็คือแสงแรกของเช้านี้นะคะ ซึ่งเป็นแสงที่สวยงามมากจริงๆ ก็สำหรับใครที่มานะคะ อยากจะบอกเลยว่าไม่เกิน7 โมงเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ย คุณต้องมาที่นี่ เพราะว่าจะมีหมอกปกคลุม มันทำให้เรารู้สึกว่าสวยงาม แล้วรู้สึกว่ามันเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่มอบให้เราจริงๆ การที่เรามาเริ่มวันใหม่ที่เนี่ยมันเป็นวันที่สวยงามจริงๆค่ะ ค่ะปกติเนี่ยที่นี่ก็รู้สึกว่าจะทำอาหารฝรั่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ที่นี่ใครที่แบบว่ามาพักที่บ้านชายเขาหรือว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนี่ยที่นี่ก็มีรับรองอาหารเช้าด้วยนะคะก็สามารถที่จะโทรมาสั่งจองได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะขอบคุณสำหรับมื้อเมื่อวานด้วยนะคะอร่อยมากจริงๆนะคะ
นี่ก็เป็นแหล่งน้ำทางธรรมชาตินะคะ ของบ้านชายเขาของเรานั่นเองนะคะบนเนินนี้ใช่ไหมคะ
ข้างบนนี้ตรงป่ามะพร้าวขึ้นไปตรงป่าสักเลยฮะจะเป็นโคกหนองนานะครับจำนวน5
อ๋อ
ไร่ที่หลวงพ่อวิชาท่านบริจาคให้กับหมู่บ้าน
ค่ะ
เพื่อให้ทำเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และหลังจากตรงนั้นมาปุ๊บ ด้านข้างเนี่ยเราจะสร้างเป็นตลาดน้ำ
อืม
ทางรันคือวิ่งขอบเนี่ยจะเป็นที่ออกกำลังกายเป็น location นะครับเราจะถ่ายเอาไว้ถ่ายรูปขึ้นไปหาวิว
มา
ครับแล้วเอาแล้วเห็นไม่มาเหลือคนเดียวแล้วเนี่ยแล้วพิธีกรอีกคนไปไหนเนี่ย
ไม่ ไม่ทราบไปไหนเลยค่ะโทรหาแต่เช้าไม่ยอมรับสาย
เอาเหรอเอานู่นไงนู่นไงมาแล้วมาแล้วกำลัง
ค่ะ ไปไหนมา ไปชมรอบหมู่บ้านมาเหรอเนี่ย
ก็แบบอยากจะขับชมรอบหมู่บ้านดูเป็นไงครับผู้ใหญ่
ครับผม
เพิ่งจะเอารถมาคืน
<laughs> รถตรวจการครับรถตรวจการ
รถตรวจการ
ครับ
โอ้โหตอนนี้ก็เป็นคลองสวยน้ำใสเนาะ
ครับผม
ที่ผู้ใหญ่มีโครงการที่จะทำนะคะตอนนี้เนี่ยทุกอย่างก็เป็นจุดเริ่มต้นหมดเลย
ครับ ครับผม
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะอีกประมาณสักไม่กี่เดือนเร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็นความสวยงามของที่นี่
ครับผม
หุบป่าตาดนะคะแน่นอนว่าเป็นสถานที่ที่ใครๆเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นเส้นทางธรรมชาติที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตามที่เรานัดหมายกันว่าเราจะพามาดูผู้ประกอบการโอท็อปกันที่เขาได้มารวมตัวกันนะคะในการจัดจำหน่ายสินค้าที่หน้าหุบป่าตาดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไปเยี่ยมเยือนนะคะผู้ประกอบการโอท็อปมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันที่หุบป่าตาดนะคะซึ่งหุบป่าตาดเนี่ยก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่หลายๆคนก็รู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่า เป็นแหล่งของกิ้งกือสีชมพูหรือที่อุทัยธานีเขาจะเรียกว่าตะเข็บนั่นเองหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเราได้ยินมาหลายอย่างมากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงวันนี้เราจึงมาอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่ซึ่งเขาจะให้คำตอบทั้งหมดเลยค่ะว่าความจริงแล้วกิ้งกือมังกรสีชมพูอะไรเนี่ยมันคืออะไรกันแน่และคุณพี่เขาจะพาเราไปเดินป่าด้วยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
ครับได้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุชาติธีรันพนักงานราชการตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่า ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์บริการ แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ เจ้าตัวเนี้ยในโลกมีการพบที่เดียวคือที่ประเทศไทย จัดให้เป็นสุดยอดของการค้นพบนะครับ
ค่ะ
ทั่วโลกจัดอันดับไว้ 10 อันดับประเทศไทยอยู่อันดับที่ 3 ซึ่งรองจากปลากระเบนไฟฟ้าและฟอสซิลของไดโนเสาร์ปากเป็ดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้านหลังเหมือนเขาของมังกรสองฝั่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมีสีสดใสด้วยสีชมพู
อ
จึงเรียืกสองอย่างพยางค์รวมกันว่า
ม
Dragon Pink นะครับ ชาวต่างประเทศ
Dragon Pink แล้วทำไมต้องเห็นนะคะมันมีความสำคัญกับที่นี่ยังไง
มีความสำคัญอย่างไรตรงนี้มีความสำคัญกับระบบนิเวศ ซึ่งชาวต่างประเทศหรือว่าคนทั่วโลกได้มองเห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ย ที่มีเจ้าตัวนี้บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับแหล่งต้นน้ำลำธารนะครับ
ของระบบนิเวศเราให้สมบูรณ์
ป่าไม้อากาศยังคงความอุดมสมบูรณ์ครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้อยากจะพาไปดูที่บอกว่าสมบูรณ์ระบบนิเวศที่เจ้ากิ้งกือมังกรสีชมพูเนี่ยเขาอยู่
เราจะเดินผ่านช่วงประตูมิติหรือช่วงมืดเนี้ยนะครับจากปากถ้ำตรงนี้ไปถึงปากถ้ำอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ
ระยะทาง 70 เมตร
อ๋อ
เป็นช่วงมืดสั้นๆ ซึ่งเราต้องใช้ไฟฉาย ตรงนี้เราผ่านตรงนี้เป็นการเจาะอุโมงค์ถ้ำ
ว้าวคุณผู้ชม
นะครับอีกฝั่ง
คุณผู้ชมดูอันนั้นสิคะดูสะพาน
อันนี้จัดทำโดยสถาปนิกอะ
ไปดูสะพานค่ะสวยมาก สถาปนิก
พวกเรานึกอยากจะทำลายไหนก็ปั้นกันเองโดยเจ้าหน้าที่ช่วยกันนะทำให้เป็นราวบันไดที่จับนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพื่อที่จะกันลื่นกันหกล้มอะไรต่างๆพวกนี้เนาะ
อ๋อ
เขาบอกว่าบริเวณที่เกิดหุบป่าตาดเนี่ยเป็นภูเขาห้วยโศก
ค่ะ ห้วยโศก
เขาห้วยโศกประวัติความเป็นมาก็สืบเนื่องจากบริเวณลำห้วยที่อยู่ข้างภูเขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีต้นโศกเยอะ
อ๋อ
จึงตั้งชื่อตามลักษณะหรือภูมิประเทศหรือลักษณะที่มองเห็นของชาวบ้านใกล้เคียงเหมือนกับตรงเนี้ยทำไมจึงเรียกหุบป่าตาดเมื่อก่อนเนี้ยคนโบราณเรียกลักษณะนี้ว่าหุบ
อื ม หุบ
แล้วมีต้นตาดขึ้นเต็มเลยเป็นป่าเป็นดงเลยจึงเรียกว่าหุบป่าตาดทั้งปีเมื่อทะลุเข้ามาครับ
ต้องถามก่อนว่าเมื่อสักครู่พี่สุชาติตอนที่เข้ามาเนี่ยเห็นมีการเก็บค่าเข้าชมด้วย
ครับ อ๋อมีประกาศจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ค่ะ ราคายังไงคะทำ
ราคาค่าเข้าชมเด็ก10 บาทสำหรับคนไทยผู้ใหญ่20 บาท
อ๋อ
นะชาวต่างชาติก็100 200เป็นประกาศและกำหนดโดยกรมอุทยานและมีใบเสร็จมาให้เราจำหน่ายนะครับทุกบาททุกสตางค์จะส่งกลับไปรัฐทั้งหมด
ค่ะ อยากถามพี่สุชาติอาจจะมีคำถามในใจของเด็กรุ่นใหม่แล้วก็คุณผู้ชมหลายคน
นะครับ ครับ ครับ ครับครับได้ครับ
อยากถามว่าจริงๆแล้วในแอ่งหุบป่าตาดทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ใช่สมบัติของใครแต่มันเป็นสมบัติของชาติของเราทุกคน
ครับ เป็น ใช่ครับ
แล้วเขาเอาเงินที่เก็บเหล่านั้นเอาไปทำอะไรอะ
เอาไปเพื่อเป็นการพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวและเพื่อเป็นการ ดูแลสัตว์ป่าเป็นทุนเพื่อการอนุรักษ์สัตว์ป่า
อ
นะเป็นทุนเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่าที่บาดเจ็บหรือว่าต้องย้ายหรือต้องให้อาหารอะไรต่างๆพวกนี้ที่พลัดหลงพวกนี้
ืม อือฮึ
ตอนที่จะอนุบาลเนี่ยก็ต้องเอากองทุนส่วนนี้เพื่อไปเสริมสร้างหรือว่าเพื่อไปช่วยเหลือในส่วนนั้น
อ๋อเพราะว่า
นะครับ
สัตว์ป่าน้องๆก็ไม่สามารถที่จะมาหาเงินเหมือนเราได้
ใช่ครับ
บางทีน้องก็ต้องการความช่วยเหลือเพราะจากเรื่องของมนุษย์เองนี่แหละเข้าไปบุกรุกบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ มนุษย์บางคนเนี่ยมาเที่ยวแบบเราเนี่ยมาเดินบางคนเนี่ยไม่ใส่ใจถือน้ำถือของมากินเสร็จแล้วก็โยนทิ้งทานเสร็จแล้วก็โยนทิ้ง
อือฮึ
นะถุงพลาสติกขวดกล่องโฟมต่างๆสัตว์ป่ากินเข้าไปเขาไม่ได้ตั้งใจทิ้งอ่ะไม่ได้ตั้งใจทำให้สัตว์ป่าตายแต่เมื่อสัตว์ป่ากินเข้าไปก็อาจเกิดบาดเจ็บนะครับติดกระเพาะติดลำไส้ต่างๆทำให้เขาบาดเจ็บจนอาจจะตายในเวลาต่อมาได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ท่องเที่ยวแบบใส่ใจในระบบนิเวศทุกคนมีส่วนมีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของรวมทั้งท่านที่มาในวันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คือเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
ผมหรือเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานอยู่ตรงนี้เป็นแต่เพียงผู้อาสาท่านดูแลรักษาทรัพยากรตรงนี้ไว้ให้เป็นไปตามระเบียบของทาง
อืม
กรมอุทยานหรือตามกฎหมายที่ได้ระบุไว้เขาบอกว่าถ้าดินขาดป่าฟ้าขาดฝนคนก็ขาดใจ
จริงค่ะจริงเพราะว่าธรรมชาติกับคนเนี่ยอยู่ด้วยกัน
หินงอกก็คือส่วนที่ก่อตัวขึ้นไปสตาแลกไมต์หินย้อยก็คือส่วนที่ห้อยลงมาภาษาต่างประเทศเรียกสตาแลกไทแลกไมต์แลกไท
อืม อ๋อ
นะครับและห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่มีธรรมชาติหรือระบบนิเวศเหมือนกันแต่ลักษณะทางเดินนะครับก็เดินตามธรรมชาติหญ้าลีแพรเอยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเป็นสมุนไพรยาสมัยโบราณที่คนสมัยก่อนเนี่ยใช้ใน
อืม
ลักษณะที่คนอยู่ไฟแล้วคลอดบุตรแล้วอยู่ไฟ นอนเตียงอยู่ไฟโบราณอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้มดลูกเข้าอู่เร็วเขาจะใช้หญ้าพวกนี้เอาไปจุดไฟเพื่อให้มดลูกเข้าอู่เร็วแล้วเกิดความกระชับที่ผมอยู่ในป่าเนี่ย
อืม ค่ะ
สมุนไพรหรือต้นไม้ทุกชนิดมีประโยชน์ในตัวเองทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะครับเราใช้ในการรักษาโรคไม่ว่าจะเป็นต้นรางจืดเนี่ยถอนพิษแก้เบื่อเมา
อ๋อ
นะครับเอาใบมาตากแห้งคั่วบดแล้วก็ชงเป็นแบบน้ำชาเรียกว่าชารางจืด
เราก็เดินทางกันมาต้องบอกว่าโหหมดเรี่ยวหมดแรงมาก ชุดสวิตเซอร์แลนด์ฉันแบบ <laughs> เปียกเหงื่อหมดเลยนะจ๊ะ ใช่ วันนี้ต้องขอบคุณพี่สุชาติมากๆเลยนะคะขอบคุณที่มาเป็นวิทยากรอาสาให้เราได้ความรู้เยอะมากเลยกับการมาภูป่าตาดครั้งนี้เรารู้หมดเลยว่าอะไรเป็นไงรู้กระทั่งไหมว่าทำไมต้องจ่ายค่าอุทยาน
ทำไมกิ้งกือมีกี่ขากิ้งกือมีกี่ขาเราได้บอกไปแล้วเบื้องต้นนะครับวิธีการง่ายนิดเดียวก็คือนับจำนวนปล้องว่ามีกี่ปล้องได้จำนวนปล้องละคูณ4เพราะใน1ปล้องมีแค่4ขาซ้าย2ขวา2
ใช่
แค่นั้นเอง
อยากรู้ก็ไปนับเอานะคะ
ครับ
แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องรู้ก็ไม่ต้องไปนับนะคะ
เชิญชวนทุกท่านมาชมครับนอกจากมาซื้อของโอท็อปแล้วอย่าลืมมาเที่ยวภูป่าตาดด้วย
ใช่เพราะว่ามันอยู่หน้าภูป่าตาดเลยนะคะสำหรับใครที่มาปุ๊บเที่ยวไม่เป็นอยากมีความรู้มาที่ป้อมเลยมาติดต่อพี่สุชาติเลย
ครับได้ครับผม
สวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้
ตัวจริงสวยกว่าในวิดีโอเยอะ
ตัวจริงสวยกว่าเหรอแสดงว่าติดตามกันมานานใช่ไหม มาทานข้าวกันตอนนี้เขาแบบมีความเป็นปิกนิกหรูหราอ่ะวันนี้มีอะไรทานบ้างคะเนี่ย
วันนี้เป็นอาหารของชาวบ้านของกลุ่มโฮมสเตย์ทำกันขึ้นมานะคะเพื่อต้อนรับ พวกทีมงานด้วยค่ะ
อ๋อคือผู้ประกอบการโฮมสเตย์ทุกท่านเลย
ใช่
ที่นั่งกันอยู่นี่คือมหาเศรษฐีโรงแรมนะคะ
ขอให้เป็นอย่างนั้น
แห่งชายเขานะเขารวมกันเอานำอาหารของดีแต่ละบ้านโฮมสเตย์เนี่ยเอามาให้ดิฉันแล้วก็ทีมงานทุกคนได้ทานกันและเป็นโอกาสดีด้วยเนาะที่ผู้ประกอบการโฮมสเตย์จะได้มาทานข้าวด้วยกันเนาะแล้วก็ปรึกษาหารือกันนะคะที่สำคัญนะคะจะบอกเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเวลาไปโฮมสเตย์ไหนแล้วไม่ชอบโฮมสเตย์ไหนอย่าไปนินทาให้เจ้าหนึ่งฟังนะคะเขารู้จักกันหมดกัน จริงไหมจริงไหมโอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวมารู้เรื่องอาหารก่อนมีอะไรกันบ้างคะวันนี้ มีปลาก่อนเด่นสุดอันนี้เป็นปลาอะไรคะ
ป
ปลานิล
ปลานิลสามรส
ปลานิลสามรสนะคะอ่ะไหนมีใครอะไรนำเสนอบ้างใครเอาอะไรมาบ้าง
แล้วก็
เห็ดจากไหนคะ
บ้านเรือนพวงแก้วค่ะ
เรือนพวงแก้วเมื่อเช้านี้นะคะที่บอกไปดูเห็ดภูฐานกันเนี่ยเขาทำเห็ดแล้วก็ทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาโหน่าทานมากอ่ะมีอะไรอีกคะ
แล้วก็เป็นส้มตำส้มตำของสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
แล้วก็ของ ผัดเผ็ดไก่ของบ้านภูผา
บ้านภูผา168
แล้วก็
บ้านภูเขา168
ภูเขา168ที่เราไปกันมาไปเล่นเต็นท์เขาพังไปแล้วนะคะ
เล่นแล้วพังนะเต็นท์
แล้วมานี่ก็ขาดไม่ได้ค่ะที่นี่จะเห็ดโคนดัง
เห็ดโคนดังอันนี้เป็น
เห็ดโคนเขาปลาร้า
เห็ดโคนเขาปลาร้าค่ะคุณผู้ชมนะคะก็จะเห็นสังเกตว่าจะมีโคนเยอะกว่าเขาอื่นไม่ใช่ To you ก็คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ อุทัยในใจเรานะคะ EP นี้ที่บ้านชายเขานะคะ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะและซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณท่านแรกเลยนะคะ ผู้ใหญ่ชัยรินนะคะ อิสรางกุลณอยุธยาหรือผู้ใหญ่เปียกของเรา ขอบคุณพี่จอยนะคะ เจ้าหน้าที่พัฒนากรนะคะอำเภอลานสักของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลานสักนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆ <laughs> ผู้ประกอบการแล้วก็ชาวบ้านทุกคนเลยนะคะ ที่โอ้โหมากันเยอะเลยมาส่งพวกเรานะคะ แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับเราตลอดทางเลยทุกทริปเลย แต่อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าจะบอกกับทุกๆ คนบอกกับชาวบ้านเสมอว่าเวลาเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ รายการอุทัยในใจเราเนี่ยขอไปแบบด้วยความเรียบง่าย ก็คือไม่ต้องจัดฉากไม่ต้องสร้างภาพอะไรเพื่อเรา เพราะเนื่องจากว่าเราต้องการเสนอทุกอย่างให้มันเป็นความจริง มาแล้วแบบนักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นแบบนั้นจริง ๆ เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนำความประทับใจกลับไป แล้วนี่แหละค่ะมันคือความจริงใจแรกที่ชาวอุทัยธานีมีให้กับทุกคนที่ดูอยู่นะคะ
นะครับทางฐานะตัวแทนของ ประชาชนหมู่บ้านหมู่ที่ 3 และอำเภอลานสักตำบลทุ่งนางามนะครับในฐานะผู้ใหญ่บ้านก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
น้องทั้งสองคนขนาดมางานไม่มีเงินไม่มีงบ คุณยังทำได้ขนาดนี้ ลงทุนมาจนปิดจ็อบตรงตั้งกี่โมงอะนะหมดเวลาราชการแล้วคุณยัง
2วันเต็มๆ
เต็มเต็มเลย
<laughs>
นะแล้วก็โอ้โหรถนี้ก็สมรรถนะสุดยอด แต่โอ้ผู้สนับสนุนนี่ก็โอเคนะครับ Fortuner แรงพอกับพิธีกรที่สวยๆอย่างนี้เลยครับคุ้มค่า
โอ้โหแสดงว่าเดี๋ยวโตโยต้าฟังอยู่นะคะสปอนเซอร์ต้องเข้าบ้านผู้ใหญ่แล้วนะคะอย่างเงี้ย <laughs> เนื่องจากผู้ใหญ่พาในแต่ละทางไม่ธรรมดาเลยนะ หมู่บ้านผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นเขามั่งลงห้วยมั่งเดี๋ยวหลุมบ่อมั่งอะไรอย่างงี้
ใช่ โอ้โหเยอะเลย
ใช่ แต่ Fortuner เราเอาอยู่
ครับ
ก็ในนามของพัฒนาชุมชนอำเภอลานสักนะคะ เป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะคะ ก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนพี่ก็ดูแลด้วยใจเนาะแต่น้องๆก็มาด้วยใจนะคะ
ใช่
น้องมาด้วยใจคือน้องเข้มแข็งมาก ไม่ว่าจะแดดแรงขนาดไหนนะคะ น้องก็ไม่ห่วงกลัวไม่สวยอะไรอย่างนี้ไม่มีกลัวนะคะ ไม่ว่าทางจะลูกรังก็พอดีว่ามีผู้สนับสนุนอย่างดีอย่างโตโยต้านะคะ Fortuner รุ่นนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะ
ค่ะ
ที่ต่อสู้มาด้วยกันทั้งที่ไม่มีงบนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอขอบคุณนะคะไปยังบริษัทโตโยต้าอุทัยธานีผู้จำหน่ายโตโยต้ารถยนต์โตโยต้านะคะซึ่งวันนี้ก็สานฝันให้เรามาทำความดี รู้สึกว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราได้อยู่กันเนี่ยเกือบ2วันเนี่ยอยู่กับผู้ใหญ่อยู่กับพี่จอยแล้วก็อยู่กับชาวบ้านที่เนี่ยเรามีความสุขจริงๆ เพราะสิ่งที่สวยงามมากกว่าวิวทิวทัศน์ที่เป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยทั้งหมดสวยกว่าหุบป่าตาดสวยกว่าอะไรเย็นฉ่ำกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเย็นกว่าอากาศเย็นกว่าแอร์ทุกเครื่องที่มาเปิด นั่นคือน้ำใจของคนบ้านชายเขา น้ำใจของผู้ใหญ่ น้ำใจของพี่จอยแล้วก็น้ำใจของชาวบ้านทุกๆคนที่มายืนรอส่งเราวันนี้ เรารู้สึกแบบน้ำตาจะไหลมาก <laughs> รู้สึกแบบขอบคุณยังบอกไม่ถูกยังไงแล้วก็ สัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดและหวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้กลับมาพบกันอีกที